ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้ววันนี้นะครับพี่จะมาแกะของเล่นจากเซเว่นกันอีกแล้ว
จริงๆคนป่วยควรจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะ
เอาเหรอ แต่น้องๆบอกคิดถึงไงก็ป่วยอยู่จริงๆแบบเจ็บคอมากพี่ไบค์แบบเสมหะกับน้ำมูกออกมาเป็นเลือดเลยนะฮะแต่ก็อยากจะแกะให้น้องๆดูนี่
งั้นวันนี้ขอใช้เสียงเบาๆหน่อยแล้วกัน
วันนี้ ใช่ใช่นะฮะอ่ะวันนี้นะฮะมีมาแกะ2แบบแต่ว่า5ชิ้นพี่โก
ครับเป็นของที่มาจากเซเว่
จะเป็น
น
Baby Secret
ใช่ไหม
ใช่มาจากเซเว่นนะเป็น Baby Secret มี Baby Secret Pet แล้วก็ Baby Secret Mermaid ซึ่งมาใหม่เลยนะครับราคาอยู่ประมาณ100กว่าบาทนะเริ่มจากอันไหนก่อนดีพี่โก
เริ่มจาก baby หนึ่งกล่องก่อนดีกว่า
Baby หนึ่งกล่องอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่เป็นเด็ก
Baby Mermaid
mermaid หนึ่ง
Mermaid หนึ่งอ่ะมาแกะกันเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวไปแกะเพชรอีกหนึ่งเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าให้มันพอดีกันก็ต้องแกะเพชรหนึ่งก่อน
อ้าวพี่โกนี่มั่วจริงๆเลย
แล้วก็เดี๋ยวค่อยแกะเด็กแล้วมันก็จะสลับกันพอดีจะได้ไม่แกะซ้ำ
คือจะบอกว่าตัวกล่องของตัวเพชรอ่ะมันเหมือนตะกร้าอาบน้ำไหม เหมือนตะกร้าใส่สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างงี้ปะ
เหมือนไอ้นี่ป้าไอ้ที่ถังไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เหมือนถังไม้นะครับนี่ไง เป็นสีออกส้มๆเนาะ
ครับ
มาลุ้นกันนะครับ1 2 3ตะดา
วันนี้คือเราแบบไม่พูดอะไรมากมันแกะเลย
ใช่เพราะว่าเราเจ็บคอไม่พูดเยอะเจ็บคอน่ารักอ่ะ
อุ้ย เป็นน้องหมาเหรอแล้วก็ใส่จานดาวเทียมเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ เขาเรียกว่าคอล่าพี่โก
คอร่า
คอล่านะฮะ
เราอยู่กับคอร่ามา4-5 เดือนตอนฟิโอน่าป่วย
ใช่กับฟิโอนานี่คือคอเขาขยับได้อย่างนี้เลยอ่ะเนี่ย
อืมแล้วน้องหมาใส่แพมเพิร์สด้วย
แล้วก็ ใช่ขาก็ขยับได้
เดี๋ยวนะขาขยับได้ใช่ไหม
ขยับได้พี่โกนี่ไง
เออเก๋อะ
น่ารักมากเลย นี่ไงแต่ว่าเนื่องจากว่า
มองข้างได้ คอใหญ่หน้าใหญ่
คอใหญ่ นางก็จะมีความแบบว่า ตั้งไม่ได้
อุ้ยนั่นไงเขาเล่นกายกรรม
ตั้งแล้วล้ม ใช่แล้วก็เขาจะมีใบนะครับให้ตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ
ใช่ไหมเป็นเหมือืนใบเกิดป่ะพี่โก
ม ใช่ใช่เกิดเมื่อไหร่ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาจากไหน
ใช่อันนี้คือใบ checklist ซึ่งในใบ checklist เขาก็จะไม่มีชื่อตัวละครให้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อเองซึ่งของพี่ไบร์ทอะ
ตั้งเองแล้วมีความแรมีอะไรไหม
ของพี่ไบร์ทได้ตัวนี้พี่โกตัวแรนี่ตัวนี้
ครับ เป็นแร
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะแช่น้ำแล้วเปลี่ยนสีนะ หรือเปล่านี่ไงจริงๆด้วยพี่โก
ครับ
ถ้าเกิดแช่น้ำเย็นน่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำเย็นมา
เดี๋ยวเขาเล่นทีเดียวเล่นน้ำเย็นทีเดียว
ใช่นะครับเขามีเล่นหลายแบบเลยนะเดี๋ยวเราแกะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเป็นตัว
โอ้โห
mermaid ก็คือ mermaid แปลว่า นางเงือก ชุบ นี่อันนี้เป็นเปลือกสีอะไรพี่โก
ชมพู
ชมพู shocking pink เลยนะครับอันนี้เราแกะทิ้งได้เลย
แกะอะไรนะ
นี่ไง ว้าวสวยอ่ะ เนาะ
แกะทิ้งใช่ไหม
แกะทิ้ง
เราได้ยินมันแกะกิน
แกะทิ้งอันนี้ <laughs> เปิดเลยนะ
ครับ
เป็น mermaid คือชอบตรงความที่พอเขาเป็น baby secret ใช่ไหมพี่โกคำว่า
ใช่ไหมครับ
baby ก็คือเหมือนกับเขาจะให้ตั้งชื่อแต่ละตัวเลยอ่ะ
เป็นเด็ก อืม
มีวันเกิด มีตั้งชื่อ มีเกิดที่ไหนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีใบ checklist นะครับ มาดูตัวกันนะครับ ตัวก็จะเป็น อันนี้พี่ไบร์ทได้เป็นตัว
เด็กผู้ชายนะ
สี เด็กผู้ชายเหรอ
สีเขียว
ทำไมเหมือนเขาหมุนได้อันเนี้ย อ๋อ หางหมุนได้นะครับ แล้วก็ นี่น่ารัก ขยับได้
ข้างๆก็มีอะไรอ่ะ
ฮะ
มีรูอ่ะข้างๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ จริงๆแล้วเขาน่าจะเอาไปเล่นอะไร ลุ้นเหมือนกันพี่โก
ลุ้นว่า
ลุ้นเปลี่ยนสีที่หาง
อืมน้ำเย็นเหรอ
แล้วก็เขามีอันนี้มาให้ด้วยอ่ะ น่าจะแกะได้นะ ว้าว เป็นอุปกรณ์
เอาไว้ใส่ข้างๆหรือเปล่า
ใช่หรอ ไม่ใช่ อันนี้เป็นสร้อยแน่ๆหนึ่งอัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ อันนี้หรอ มีใครรู้บ้างว่าเอาไว้ทำอะไร
ไหนคืออะไรอ่ะ
เนี่ยมันเป็นเหมือนแชมอ่ะพี่โก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเอาไปติดตรงไหนอ่ะ
ใช่
อ่ะ รู้แล้วนี่ไงพี่โก เขาเอามาให้ไว้ติดตรงนี
เป็นฉากเป็นผนังบ้าน
้ ใช่ นี่ไง น่ารักเนาะ มีรูปอะไรบ้าง มีเปลือกหอย
มีม้าน้ำ
มีม้าน้ำ แล้วก็มีปราสาท
ปราสาททราย
ทราย ไปก่อนฟึบ ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็น้องนั่ง
น้องนอนอยู่ในนี้ได้ ปิดได้ เปิดได้นะครับ แล้วก็ไข่มุก
อ่ะเราไปแกะเพชรกันต่อ
แกะเพชรกันต่อ อันนี้เป็นเพชรกล่องที่
สอง
ชึบ
อย่าซ้ำก็พอ
ใช่ อุ้ยไม่ซ้ำ
ผู้ใส่แว่นมาด้วย
ใช่ ตัวนี้น่ารักมากเลย
เป็นอันนี้ปะบักปะ
หรอ ใช่เหรอพี่โก แต่น่ารักมากเลยนะ ใส่แว่นแล้วก็ใส่แพมเพิร์สด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว common นะเป็นตัว common นะครับก็คือเป็นตัวธรรมดา
ตัวธรรมดาแต่ก็น่ารักอ่ะ
ใช่ อ่ะ ใส่เข้าไว้ในนี้ก่อน แป้ง คือจะบอกว่าจริงๆแล้ว mermaid อะตัวเปลือกหอยอะมันมีหลายสีพี่โก
ครับ
แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเซเว่นที่ลงอะของน้องๆอะ
เหลือสีอะไรบ้าง
ใช่ เอาเป็นว่าใครเคยเจอตัวเปลือกหอยสีอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้วยนะ
อันนี้ตอนไปซื้อเนี่ยได้เปิดหอย คือมันมีในเชลฟ์สีอะไรบ้างหรือแค่สีชมพู
มีสีชมพูอย่างเดียว
นึกว่าเลือกมาแต่สีชมพู
ไม่ แต่ถ้าเกิดเลือกก็เลือกสีชมพู ไม่ถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าเกิดไปซื้อเนี่ยไปซื้อแบบ
อุ๊ย แอปเปิลแจ็ค
อุ้ยเป็นเด็กผู้ชายอีกแล้วเหรอ หรือด้วยความที่เขาเป็นเด็กก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายใช่
เขาเลยทำผมสั้นมา
แต่น่ารักมากเลย อันนี้แบบ อันนี้มีผมยาวเนาะ ผมยาวกว่าตัวเมื่อกี้ไหม
ใช่ผมยาวกว่า
ใช่ แล้วก็ มาลุ้นกันนะครับว่าตัวชาม
เขาคือแอปเปิลแจ็ค
ใช่เหรอ ตัวชามที่ให้มาเป็นอะไรพี่โก มีรองเท้าแตะ
<laughs> ตลกรองเท้าแตะอะ
เดี๋ยวใส่รองเท้าแตะก่อน นี่มีรองเท้าแตะนะครับ มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหอยปูเสฉวนเหรอ เปลือกหอย
เปิดหอย
ใช่ แล้วก็มีปราสาททรายเหมือนกัน
ตัวน้องเหมือนที่หน้าเพ้นท์มาด้วยนะ
แล้ว ใช่เนี่ยเพ้นมาเป็นลายนะครับ อันนี้เป็นสร้อยสีม่วง น่ารักมากเลยอ่ะชอบสร้อยจังเลยเหมือนลากูน่าเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปเล่นน้ำด้วยและเพชรกล่องสุดท้าย
นี้ ตอนสุดท้ายของวันนี้นะครับ คือเอาจริงๆเวลาไปเซเว่นเนี่ย เสียตังค์ทุกรอบเลยนะ นี่ไงอ่ะ ฟึบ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 อุ้ย
ซ้ำเหรอ
ไม่ พุดเดิ้ลใช่ไหมพี่โก
น่าจะใช่นะ <laughs> อุ๊ย
พุดเดิ้ลไหม
หมวกน่ารักเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็น rare พี่โกเป็นแบบว่าน้องพุดเดิ้ลสีขาวแล้วก็หมวกสีม่วง เป็น number
อุ้ยหางน่ารักเลยอ่ะ
A เป็นตัวที่8
อุ้ยหางขยับได้ด้วยเธอ
จริงเหรอ พวกนี้มีหางไหม อุ้ยพวกนี้หางก็ขยับได้
แต่น้องไม่ได้ใส่แพมเพิร์สอ่ะ
แพมเพิร์สใส่แพมเพิร์สด้วยน่ะ
หรอ
ใช่ใส่แพมเพิร์สสีขาวอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาน้ำมาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะเปลี่ยนสียังไงเนื่องจากว่าไม่มีน้ำเย็นนะครับเพราะพี่ไอ้ป่วยอยู่ก็มีแค่น้ำแก้วนี้ของพี่โกนะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเอาไปอังๆดูเนาะอันนี้เป็นสีขาวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองเอาไปอังดูว่าจะกลายเป็นสีอะไร ชื่อ ออกสีอะไรอะฟ้าไหม
ฟ้า
เนี่ยมีแบบสะเก็ดตรงนี้เป็นสีฟ้าแสดงว่าอันนี้กลายเป็นสีฟ้า คือมันต้องให้โดนน้ำด้วยนิดหน่อยพี่โก นี่ไง ชมพู เป็นสีชมพูตัวเนี้ย นะตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนเนาะ
อืม แต่น้องหมาเปลี่ยนได้ไหม
น้องหมาเปลี่ยนด้วยพี่โก
น่าจะเปลี่ยนที่แพมเพิร์สนะ
ใช่ มาลุ้นกันว่าจะเป็นสีชมพูหรือเป็นสีฟ้าเนี่ย สีอะไรพี่โก
ชมพูเหรอ
ฟ้า
อ้าวเหรอ
ตัวนี้เป็นฟ้า
อ
เหมือนืฉี่เลยอะ
ม <laughs>
ฉี่รถแพมเพิร์ส อ่ะเห็นแล้วนิดนึง
อะไรอะชมพูเหรอ
ชมพูน้องพูเป็นสีชมพูแล้วก็ น้องเหมียว ใช่ไหมน้องแมวไหมคนนี้
แมว
น้องเหมียวเป็นสีฟ้า
อืม
ถ้ากับว่าได้วันนี้ได้สีฟ้า3เนาะแต่อันนี้สีฟ้าแล้วก็ได้ชมพู2
อืม
แต่ว่าเวลากับอุณหภูมิปกติอะพี่โก
ครับ
มาดูกัน เอ้า
อ้าวไม่เปลี่ยน
ทำไมอะ
ด่างไปเลย
ด่างไปเลยอะ จริงเหรอ
หรือมันจะเปลี่ยนถาวรเลยเหรอ
จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่านี่ก็เป็นด่างเนี่ยตรงนี้ก็เป็นด่างยังไม่แห้งเลย
อ้าวจริงเหรอ อ๋อหรือว่าเขาจะเปลี่ยนสีไปเลยครับน้องๆมีใครรู้บ้างมีใครมีแล้วบ้าง โอ้นี่มันด่างเป็นชมพูไปเลยอันเนี้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาน้ำเย็นมาเล่นให้เปลี่ยนทั้งอัน
ใช่ อ้าวไม่รู้เหมือนกันอะ แต่อันนี้มันชมพูเลยเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนชมพูถาวรเลย
นี่ไงตอนนี้ก็เปลี่ยนถาวรเลยเนี่ย แสดงว่ามันเป็นแบบเล่นเปลี่ยนสีไปเลย ไม่ได้เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ
เอาเหรอ
ก็คือลุ้นเปลี่ยนสีไปเลยอ่ะ
เอาเหรอ
อ่า
แต่น่ารักดีนะ
น่ารักดี
ใช่นะฮะอันนี้เก็บน้ำไปก่อน
ใช่ น้องๆคนไหนมีแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่า ของตัวเองเปลี่ยนเป็นสีอะไร
ใช่นะครับแล้วก็เปลี่ยนถาวรหรือเปล่าอันนี้พี่อยากรู้มากเลยเพราะว่าวันนี้เรามีน้ำมาแค่นี้เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าใครอยากเล่นก็ อันนี้แกะได้ที่เซเว่นเนาะ
ใช่ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
มีทุกที่เซเว่น ทุกสาขาเลยนะครับ
ราคา
100 กว่าบาทจำไม่ได้เพราะว่าซื้อมาทีเดียวหมดเลย 5 อัน
100 กว่าบาทจะไม่ได้ <laughs> แล้วก็มีขนมด้วย เลยไม่ได้เช็คบิล
ใช่ ใช่นะครับแต่กินขนมไม่ได้ตอนนี้
เราไปซื้อมาทำไมอ่ะ
ซื้อมาดม
จ้ะผอมแน่ๆเลย
ใช่ผอมแน่ๆเลย
เดี๋ยวน้องๆมาเจอพี่ไบค์ที่ร้านหลังจากนี้พี่ไบค์จะลดจาก120กิโลเหลือแค่60กิโล
เหรอ โอเควันนี้นะฮะก็มาแกะขำๆนะแกะกันแบบว่าเบาๆ5อันเนาะ
ครับผม
โอเควันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้เรามาแบบเรียบๆมากเลยนะ
เรียบเรียบ monotone
เรียบๆ monotone มากๆเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วย อวยพรให้พี่หายไวๆนะจะได้แบบว่า alert มาเล่นกับน้องๆใหม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย